ถือเป็นเวทีการประกวดค้นหาสาวประเภทสองน้องใหม่ที่สดใหม่แล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับเวทีการประกวด Miss สามแอป นะคะของเน็ตไอดอลแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังไอรินลดาหอมจันทร์หรือที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในนามของไอซ์สามแอพกับความตั้งใจนะคะที่รักและก็ชื่นชอบในเรื่องของความสวยความงามสู่การจัดงานประกวดสาวประเภทสองของตนเองที่จัดหนักจัดใหญ่กับเงินรางวัลแบบไม่มีอั้นในทุกตำแหน่งขอแค่คุณมีความสวยมั่นใจและไม่แอ๊บเพราะว่าพลังความสวยเท่าเทียมได้โดยได้จัดงานประกวดในรอบตัดสินนะคะไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาณโชว์ดีสี่ฮอสองพร้อมขนทัพคณะกรรมการชื่อดังนะคะทั้งนางงามยูทูบเบอร์แล้วก็เหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะนำทัพโดยสาวอแมนดาชาลิสาออบดาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ พรฟ้าปุณิการองอันดับสอง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ และผู้จัดการกอง Miss Universe Thailand Runway Coach และอีกมากมายพร้อมด้วยคณะกรรมการสุดเซอร์ไพรส์นะคะแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบหวยชื่อดังเข้าร่วมตัดสินการประกวดที่พร้อมใจการันตีว่าเวทีนี้ไม่มีล็อกมงแน่นอน
ค่ะ เวทีนี้นะคะเกิดขึ้นใช้เวลาคิดแค่เดือนเดียวนะคะแล้วก็ทำเลยนะคะ เพราะว่าอยากทำมากตอนนี้คือไอซ์ทำเวทีนี้มาเพื่อส่งต่อความฝันให้น้องๆสาวประเภทสอง นะคะ เวทีนี้เกิดขึ้นนะคะ ไม่มีการไม่เกี่ยวกับธุรกิจเลยนะคะทำเพื่อสานความฝันอย่างเดียวค่ะให้สาวประเภทสอง เพราะว่าเราเห็นน้องๆเหนื่อยมาก ทุกคนแบบตั้งใจทำมากเลยค่ะ เราก็เลยอยากให้ทุกคนที่มาประกวดวันนี้ค่ะ ได้รางวัลกลับบ้านทุกคนเลย ไม่มีใครกลับบ้านมือเปล่าทั้งนั้น
ก็คือเรียกได้ว่าใครประกวดเวทีนี้ก็ไม่มือเปล่ากลับบ้านแน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่มือเปล่า ตั้งแต่รอบออดิชั่นมากี่คนวันออดิชั่นก็เกือบร้อยคนก็ได้รางวัลกลับบ้านทุกคนเหมือนกันค่ะ ไม่มีการล็อกมงแน่นอนค่ะ การันตีค่ะ ไม่มีการล็อกนะคะที่ไอทำเวทีนี้ขึ้นมาก็อยากจะทำเพื่อที่ให้มันโปร่งใสอยากให้เป็นเวทีหนึ่งที่ทุกคนมาแล้วค่ะ รู้สึกว่า มันไม่มีการล็อกนะ ไม่มีเส้นไม่มีสายนะ ใครที่มีความฝันมาประกวดเวทีนี้แค่ทำให้มันเต็มที่ค่ะ คุณก็มีสิทธิ์มงได้แค่นั้นเองวัตถุประสงค์วันนี้เลยจริง ๆแล้วนะคะ บอกเลยว่าทำเพื่อนะคะ ให้น้องๆที่มีความฝันทุกคน ไม่มีอย่างอื่นเลยค่ะ สวยเก่งฉลาดและไม่แอ๊บค่ะ ขอไม่แอ๊บค่ะมีเป็นตัวของตัวเองได้เลยค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกดีใจ แล้วก็ได้ยินที่พี่ไอซ์พูดเมื่อกี้ก็รีบยิ่งอยากจะเข้าไปดูผู้เข้าประกวดทุกคนเลย เพราะว่ามันก็คือเวทีที่สานความฝันให้สาวประเภทสองใช่ไหมคะ ก็ดีใจที่ได้สร้างเวทีนี้ขึ้นมาจะได้ ความฝันของแต่ละคนเนี่ยจะได้เป็นจริงกันค่ะ สิ่งที่ด้าพูดเสมอเลยก็คือเวลาเราไปประกวดเนี่ยอยากจะให้ทำทุกวันให้ดีที่สุด ให้มีความสุขมากที่สุด ไม่อยากจะให้ประกวดจบลงแล้ว เวลาเราคิดกลับไปเนี่ยเรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมตอนนั้นกดดันจังเลยทำไมไม่มีความสุขเลย แค่ทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยอย่างน้อยเราก็ทำเต็มที่แล้ว
เอ่อวันนี้เหรอคะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจอย่างมากเลยนะคะ ที่ทางพี่ไอแล้วก็ทางทีมงานนะคะ ได้เชิญเอ่อพรฟ้าแล้วก็อแมนด้ามานะคะ ก็รู้สึกว่า จากคนที่ประกวดเอง วันนี้ต้องมาเป็นกรรมการที่จะให้คะแนนคนอื่นนะมันก็มีความตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีความโปร่งใสแน่นอน แล้วก็ย้ำคำเดิมค่ะว่าไม่มีการล็อกมงแน่นอนเพราะว่าวันนี้เพิ่งมาเจอพี่ไอเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเลยที่จะวันนี้เราจะได้ผู้ชนะแล้วค่ะ ก็ ดีใจด้วยแล้วก็เป็นเกียรติมากพรฟ้ามองว่าการประกวดนางงามหนึ่งอย่างนะคะ สวยเก่ง ฉลาด ไม่แอ๊บ มันครบถ้วนเลยนั้นดังนั้นคือ performance เป็นหนึ่งในปัจจัยที่เราจะเลือกขึ้นมาค่ะ แต่ว่าถ้าเขามีครบทั้ง สี่ อย่างตามที่พี่ไอซ์ต้องการ หรือว่าเจ้าของเวทีต้องการเนี่ย มันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ ดังนั้นคือ performance ก็มีส่วน แต่ความเก่งความฉลาดการตอบคำถามวันนี้วัดกึ่นกันเลย เพราะว่าเห็นหลายรอบเนี่ยมีการตอบคำถามและอีกอย่างหนึ่งคือเวทีมิสสามแอปก็เป็นเวทีหนึ่งที่ สานฝันจริง
ค่ะ
ๆนะคะ ให้กับสาวประเภทสองดังนั้นคืออยากให้ทุกคนอะมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่ และที่สำคัญคือ performance มันจะโชว์ความเป็นตัวคุณ เอาความเป็นตัวคุณขึ้นมาค่ะ ไม่แอ๊บจบ
สำหรับคนที่ไม่ชนะนะคะ หรือไม่ได้รางวัลเลยเลยนะคะ พี่ก็บอกว่าอยากให้สู้ต่อ เพราะว่าวันนี้ที่เราเห็นเลยน้องๆตั้งใจมาก ซ้อมกันยันดึกยันเช้าอีกวันทุกคนตั้งใจมากจริงๆค่ะ อ่าต้องบอกก่อนว่าเวทีปีนี้นะคะ อาจจะมีแต่ปีหน้าไอยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าได้ทำต่อไหมนะคะ เพราะว่านี้ไอใช้เงินส่วนตัวในการทำนะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าก็ค่อยว่ากันไป แต่ว่าถ้าใครอยากจะติดตามนะคะ ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะคะ ก็ฝากเพจแล้วกันนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องสำอางราคาหลักร้อยนะคะ เป็นเพจไอเองค่ะ
และสาวสวยผู้ที่คว้ารางวัลชนะเลิศนะคะ MISS สามแอพ รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทพร้อมสายสะพาย และมงกุฎประจำตำแหน่งจากก็อดไดมอนด์คือผู้เข้าประกวดหมายเลข สามสิบ นะคะ น้องหมีพูห์วาสิตาชัยกุลชื่นสกุล ทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกตำแหน่งที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ